จัดอันดับ tier list กันบ้างดีกว่าครับ เนื่องจากว่าไม่ได้จัดกันมาสักระยะใหญ่ๆแล้ว คือผมรอหนวดดำครับ แล้วรอไม่ว่าจะต้องรอเช็คก่อนว่าเป็นยังไงนะ โอเค ตอนนี้ได้คำตอบแล้วครับ มาเริ่มเลย สายวิ่งไม่มีนะครับ อันนี้ย้ำก่อนสายวิ่งที่ไม่มีเลย คือเดี๋ยวต้องตอบกันณตรงนี้ก่อนว่าทำไมไม่มีแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องนะ มาเดี๋ยวขอคุยแต่ละตัวก่อน เนื่องจากต้องเข้าใจก่อนว่าไฮไลท์หลักของในรอบนี้คือหนวดดำ พอเข้าเกมเจอแม่งทุกเกมเลยพอเจอทุกเกมเนี่ยสายวิ่งอ่ะที่ผมไม่เอามาใส่เพราะว่าตอนนี้ผมจะจัด tier list แบบแบกทีมจริงๆ ต้องให้เข้าใจคำนี้ก่อนนะ แบกทีมจริงๆนะครับเท่ากับว่าตัวไหนที่ไม่มีอ่ะมันเรียกว่าเป็นกลางๆแล้วกัน ตัวไหนที่เล่นได้ผมจะไม่เอามาใส่ แต่ถามว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นไง โอเค เดี๋ยวดูรูปก่อน คุณเห็นตั้งแต่ตัวละครอย่างโรเจอร์ขึ้นไปไหม นั่นแหละ ตัดทิ้งหมดเลย แต่ผมใส่มาไว้เผื่อว่า บางคนจะแบบไม่พอใจหรือไม่โอเค เอาง่ายๆว่าใส่มาให้แล้วกัน แต่นักกันตามตรงเนี่ย มันแบกไม่ได้อ่ะผมตอบกันตรงนี้ก่อนนะ แบกไม่ได้นะครับ ดังนั้นตัวที่แบกได้ที่สุดมีสายโล่มี3ตัวตามที่เห็น แล้วก็หนวดดำกราฟกับคิสรุ จบแค่นั้นเลย ตัวอื่นไม่มีนะครับ ถ้าเอาแบบตามที่ผมจัดจริงๆนะ มีแค่นั้นโรเจอร์คูมะชอปเปอร์ผมไม่นับด้วยซ้ำเคลียร์นะอ่ะถือว่าผมตอบตรงนี้ไปก่อน มาเดี๋ยวขอคุยสายวิ่งก่อนครับว่าทำไมผมถึงไม่นับ เอาละมาเริ่มจากรอก่อน รอเนี่ยจริงๆอ่ะ มันเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าแค่รอแล้วกัน เรียกว่าสายวิ่งทุกตัว กลางๆหมดเลย เนื่องจากว่าแม่งโดนหนวดดำฆ่าได้ทั้งหมด เพื่อนๆต้อง get ที่คำนี้ก่อนนะ ทุกตัวโดนฆ่าได้ทั้งหมดนะครับ แล้วทีเนี้ยรอ เรียกว่าผมเล่นหนวดดำแล้วกัน ผมเจอรอผมก็เล็งก่อน ซึ่งง่ายไหมบอกเลยว่าโคตรง่าย เพราะดึงมาแม่งสั่นสั่นเสร็จสั่นต่อสั่นต่อเสร็จก็ตีแป๊บเดียวก็ตาย ไม่มีอะไรเลยสำหรับรอนะคือง่ายมาก ต่อไปครับ ในส่วนของนิกะบอกเลย อันนี้ยิ่งหนัก skill 1ดูดมาปึ้งทีเดียวอ่ะเกินครึ่งหลอดติดสั่นติดสั่นเสร็จ skill 2ไม่ต่างกับรอเลย หนักกว่าด้วย เพราะตีแรงมาก ผมตีนิกะดอกละ 5,000 6,000 นี่คือ attack ไม่เต็มด้วยนะ 5-6,000 ต่อดอก ถ้าแบบเพิ่งตีเลยเนี่ย อยู่แค่ 3-4,000 ต่อดอกแล้วอะดังนั้นน่ะ1ชุดอะหมื่นกว่าๆคือตีแค่2ชุดก็ตายแล้ว ธรรมดายังไม่นับ skill นะครับ ส่วน skill อะโดนดอกเดียวเกินครึ่งหลอดแน่นอน 100% ด้วย ไม่ไหว นิกะก็ไม่ไหวแถมนิกะต่อยหนวดดำแม่งไม่เข้าด้วยนะครับ เคลียร์นะในจุดนี้ เดี๋ยวผมขอไล่ทีละตัว อย่างไอโบครับ ผมลองเอาลงเล่นละ patch เนี้ยต้องคุยตามตรงก่อนว่าไอโบเล่นได้ดีขึ้น ยอมรับก่อน ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรียกว่าดึงธงได้ดีด้วยกับแซทเทิลก็ได้ดีด้วยเหมือนกัน ลองเล่นแล้วจริงๆนะครับ เกมที่เจอแต่หนวดดำเยอะๆไหว บอกเลยว่าดึงไหวแต่มันก็กลางอยู่ดี ผมเลยให้ทุกตัวเนี่ยสายวิ่งทุกตัวนะตอนนี้สามารถดึงธงได้จริง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะแบกทีมได้ เพราะบางเกมส่วนใหญ่เจอหนวดดำมากกว่า2คนครับ และถ้าเจอหนวดดำแนวกันธงเล่นไม่ออกเลย ยอมรับก่อนนะ อย่างไอโบเนี่ย ถามว่าดึงธงหนวดดำได้ไหม ต้องยอมรับก่อนว่าลำบากอยู่เพราะแม่งตีโคตรแรงเลย ไอ้ skill ที่2ของมันนะผมโดนทีอ่ะเลือดเกินครึ่งหลอด หายไปเกินครึ่งหลอดนะอ๋อใช่ แต่ผมก็ skill กลับทีเดียวอ่ะหนวดดำก็ตายเหมือนกัน นี่คือไอโบไง ไอโบยังมีจะบอกตายมันก็ไม่ใช่สิ เรียกว่าประมาณครึ่งหลอดอ่ะพอเลือดเต็มอ่ะพอแม่งลุกขึ้นมาใหม่แม่งก็ตีเราใหม่ละ เอาใหม่ก็คือ มันกลางทุกตัวเลยอ่ะเพราะว่าสายโล่เอ้ยสายวิ่งแม่งโดนหมดเลย หรือว่าอย่างตัวละครจินเบแม่งก็เหมือนกัน กูดึงธงอยู่แม่งดูดกูออกมาตีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอย่างตัว S ไอสามซ่าอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็หนักไม่ต่างกับนิกะเลยโดนตีโคตรแรงเลย ผมเลยอยากให้เข้าใจก่อนว่าไอสายวิ่งทุกตัวเนี่ยที่ผมไม่เอามาใส่เพราะมันแบกไม่ได้จริงๆ ย้ำก่อนนะ เอ้างั้นสายวิ่งตอนนี้เล่นใครแซทเทิลครับตัวเดียวเลย ตัวอื่นไม่มีกลับไปแซทเทิลตัวเดียวเลย ดังนั้นเนี่ยในรูปอ่ะผมเลยใส่แค่ 6 ตัว จริงๆอ่ะ6ตัวเท่านั้น ก็คือเซตโตคือโล่แซทเทิลคือโล่ คูซันคือโล่และคูซันเนี่ยรับมือกับหนวดดำได้ดีระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามัน ice wall อย่างที่คิดจริง ๆ ด้วย คือ ice wall แล้วหนวดดำมันดึงไปไม่ได้ พอมันดึงไปไม่ได้มันก็เลยตีเราไม่ได้ โอเคป่ะอ่ะแล้วถ้าคุณอยู่ธงใช่คุณรับมือกับหนวดดำได้ดีด้วย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะคล้ายกับกราฟอยู่พอสมควร เรียกว่าคล้ายเลยแหละ ตอนที่มันสีดำนะ แต่ถ้ามันสีขาวอ่ะตายทั้งเป็น เท่ากับว่าถ้าหนวดดำสีดำคูซันรับมือได้นะ โอเคนะ ส่วนแซทเทิลก็มีจังหวะในการฆ่าหนวดดำได้ด้วยเช่นเดียวกัน มีเหมือนกันเซตโต้ก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเท่ากับว่า 3 ตัวนี้รับมือได้หมดเลย เคลียร์นะ ส่วนหนวดดำคือไฮไลท์หลัก เอาละทีนี้เดี๋ยวคุยเรื่องหนวดดำกับคิซารุด้วย ต้องเปรียบเทียบระหว่าง 2 ตัวนะครับ กราฟคือแย่สุด กราฟคือด้อยแบบด้อยที่สุดเลย อ่ะมาเดี๋ยวคุยก่อน ในส่วนของคิซารุครับกับหนวดดำหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยคิซารุมันเล่นได้นะเว้ยมันคือคุณดูคลิปที่ผมเล่นก่อน ตีผมไม่เข้า เช่นผมบอกว่าเนี่ยเวลาเล่นหนวดดำเนี่ยจะต้องเอาหินมาไว้ข้างหน้าก่อนนะ ยืนในหินแล้วก็มีคนพิมพ์ว่าคิซารุมันทะลุหินก็ไม่ได้เถียงแต่ไม่ตายไง <laughs> ชัดปะคือตีลดแค่ 20% เองมั้ง 20-30% เอง คือที่เหลือเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยเอ้าแล้วทำไมอย่างคุณเล่นหนวดดำแล้วทำไมคุณตายวะทำไมอย่างบางคนเล่นคิซารุฆ่าหนวดดำแม่งง่ายจังวะเพราะว่าคุณไปเจอกับ ID ที่ซับไม่หนาอ่ะเอาใหม่ สมมุติว่าวันนี้ผมเล่นคิซารุแต่บังเอิญว่าผมอ่ะดันทำซับสีแดงไปแล้วคือแบบเช่นนะซับแม่ง175 175ขึ้นไปนะคือแม่งจะตันอยู่แล้วอ่ะแล้วคุณไปเจอกับหนวดดำซับ160ย้ำซับ160นะที่เป็นแบบผมอย่างเงี้ย ผมก็ตาย ดังนั้นเท่ากับว่าคิซารุฆ่าหนวดดำได้ในกรณีที่ซับคุณเยอะกว่า เท่ากับว่าตอนนี้แข่งกันที่ซับนะ เกมมันออกแบบมาโดยที่ไม่ให้ ID ดองอะเล่นได้สบาย ดังนั้นหมายความว่า ID ดองส่วนใหญ่ตรงนี้120เท่านั้นเอง เต็มที่140อ่ะผมให้เลย140เต็มที่ละ เต็มกลืนละ ถามว่าเจอคิซารุซับ170ไม่แตกจริงๆเหรอ แตก ไม่ต้อง107อะ106มึงก็แตกแล้ว ไม่ไหว แล้วหนวดดำอ่ะ ID ดองเพชรโคตรเยอะเลย แล้วสีดำอ่ะก็จะซับ160อย่างเงี้ย เล่นเป็นปี เป็นไปไม่ได้ครับที่คุณจะมาปุ้งแล้วเก่งไม่มีทางครับไม่มีทางเกมมันออกแบบมาแล้วว่าคือเกมมันรู้ว่าไอดีดองเพชรอะเป็นอย่างนี้ เกมมันเลยออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ไงครับ ชัดยังเหมือนตัวคิซารุอะถ้าคุณอยากเล่นคิซารุได้ดีไอดีดองเลิกคุย เลิกเลยคุณเล่นไม่ได้ครับไม่ได้เลยเนาะแล้วก็ ส่วนหนวดดำกับคิซารุถ้าถามว่าอ้าวแล้วถ้าซับเท่ากันล่ะ160เท่ากันโอเคคิซารุเสียเปรียบถ้าเท่ากับคิซารุเสียเปรียบแต่ถ้าคิซารุ170อ่ะโอเคอันนั้นคุณตบได้เลยเพราะว่าอีกฝ่ายซับน้อยกว่าพอน้อยกว่ายังไงคุณก็ตีเข้ายกเว้นว่าวันนี้คุณอ่ะดันไปเจอหนวดดำแบบซับแบบนี้อันนี้คือ1นะคุณไปเจอหนวดดำแบบนี้กับ2ก็คือเหรียญน่ะแม่งเสือกใส่ลดความเสียหายสีดำถ้าเจออย่างนั้นคุณฆ่าแม่งไม่ได้เลยเพราะว่าคิซารุมันตีแรงกว่าเดิม 45% ครับ30 ที่ตัวมันนะกับแพ้สีอีก15คือ45นะครับพอ45เนี่ยลบกับโซออน15มันจะเหลือแค่30โอเคพอเหลือ30ไอ้หนวดดำเมื่อกี้มันใส่ได้24เท่ากับว่าแค่ 6% เองตีไม่เข้าเลย เคลียร์นะเท่ากับว่าตอนนี้อยู่แค่ว่าใครอ่ะของหนากว่า ชัดเจนไหมถ้าหนวดดำของหนากว่าคิซารุแล้วดันซับเท่ากันคิซารุฆ่าไม่ได้ครับโอเคกลับมาในของกราฟบ้างที่เมื่อกี้ผมบอกว่ากราฟอ่ะด้อยสุดเพราะว่า ผมโดนกราฟตีทีเดียวแค่ครึ่งหลอดแต่ทีเนี้ยบางคนเล่นหนวดดำโดนกราฟทีเดียวทำไมแม่งหายทั้งหลอดเลยวะ เนี่ยแหละคือคำตอบชัดยังนี่คือคำตอบเลยเพราะซับคุณไม่หนาหรืออีกฝ่ายซับกราฟเขาอาจจะหนากว่าคุณเขาอาจจะซับ170กว่า เช่นแบบซับสีดำอย่างเงี้ยครบทุกตัวเนาะอันเนี้ยแบบสีดำครบกันนะ ส่วนใหญ่อ่ะจะอยู่ที่170พอ170อ่ะโดดหาคุณทีเดียวอ่ะแล้วคุณซับ150ส่วนใหญ่หนวดดำซับ150ทั้งนั้นเลยแตกครับทีเดียวแตกแต่ผมโดนทีทำไมครึ่งหลอดก็ผม160แค่นั้นเลยคำตอบง่ายมากเอาแล้วถ้าผมซับ170กับกราฟซับ170ล่ะเอาหนวดดำก็ชนะอยู่แล้ว คล้ายๆกับคิซารุเลยครับดังนั้นเท่ากับว่าตอนนี้ใครซับเยอะกว่าคนนั้นชนะแม้ว่าจะของคุณเป็นคิซารุหรือกราฟก็ตามยกเว้นหนวดดำกับหนวดดำอันนี้ไม่นับละ อันนี้นับว่าใครจังหวะดีกว่าละหนวดดำกันเองนะเท่ากับว่าหนวดดำดีที่สุดคือตัวมันเองอะฆ่าตัวมันเองดีที่สุดละโอเคตัดภาพมา ในส่วนของโรเจอร์กันบ้าง โรเจอร์เดี๋ยวหาว่าไม่พูดคือผมไม่ได้เถียงว่าโรเจอร์ป่าหนวดดำได้มันมากและถ้าหากวันนี้คุณซับ170ไปเจอซับ150ป่าทีเดียวแตกทุกตัววงเล็บเลยเอ้ยไม่เรียกวงเล็บเรียกว่าขีดเส้นใต้แตกทุกตัวย้ำนะแตกทุกตัวนะครับ เอาละทีเนี้ยแต่มันฆ่าได้แค่หนวดดำไง เพื่อนๆเข้าใจกันก่อนนะแซทเทิลคือไม่ได้นะครับ คือผมเลยบอกว่า มันแบกทีมไม่ได้เพราะมันฆ่าแต่หนวดดำและไอ้ที่ฆ่าได้เนี่ยแค่ skill 1เท่านั้นและถ้าหากคุณเจอหนวดดำที่แบบคนแม่งบ้าไปนัวกับแต่หนวดดำนะกูเจอเยอะมากตอนเนี้ยคือมึงก็รู้ว่ามันแรงแล้วมึงจะไปบวกกับหนวดดำเพื่อ เยอะมากครับ 2-3 ตัวไปลุมหนวดดำตัวเดียว กูเห็นหลายเกมมากไม่รู้ทำกันเพื่ออะไร อยากลองของหรือไงก็ไม่ทราบ เยอะมาก ยิ่งเจออย่างนั้นหนวดดำยิ่ง skill แรงๆทีเดียว skill 2โรเจอร์ก็หายครับ ดังนั้นเนี่ยโรเจอร์จะไม่บอกว่าไม่เก่ง มันฆ่าหนวดดำได้ดีมาก โอเคนะ แต่ไม่ใช่ทุกเกมที่คุณจะเล่นได้ดี วงเล็บไปเลย และ เรียกว่าสายวิ่งหรือสายอื่นๆน่ะ โรเจอร์เอาไม่อยู่ มันเอาอยู่แค่หนวดดำ ดังนั้นมวลรวมอ่ะไต่ rank มันเลยไม่คุ้มเพราะมันแบกไม่ได้ ในส่วนของ คูมะครับ คูมะเนี่ยผมโดนมากับตัวแล้ว คือคูมะต่อยวาร์ปมาตบ ครึ่งหลอด ยังไม่ถึงเลย ครึ่งหลอดยังไม่ถึงด้วยนะ ซับ170ครับ ของผม160นะ ไม่แตกครับ ลองแล้วครับ ไม่แตก นิกะก็ไม่แตก เท่ากับว่าสบายๆสำหรับคูมะนะ ยกเว้นโดนคูมะ2 skill แต่ส่วนใหญ่คูมะมันมาอย่างนั้นแล้วอะผมจะสั่นก่อนหรืออะไรก่อนก็ว่าไป หรือว่าในตอนที่ก่อนที่คุณจะบวกในมุมหนวดดำอะนะ คือคุณแค่หินน่ะ แล้วยืนในหินน่ะ ก็จบแล้ว ไม่มีอะไรเลย ใช่ แต่โดน skill 1อยู่นะ ใช่ ถ้าโดน2 skill คือตายนะครับ แต่มันมีโอกาสแค่ใน skill เท่านั้นไง แต่หนวดดำมันไม่ใช่ กับอีกฝ่ายคือมันไม่ใช่แค่ skill อะครับ มันได้ทุกดอกเลย ตีธรรมดา skill 1 skill 2แม่งโดนทุกดอกเลย มันเลยคนละเรื่องครับ หรือว่าอย่างตัวคิซารุเนี่ย อย่างฆ่าหนวดดำได้หลักๆเนี่ย จะมีแค่ skill 2เท่านั้น แต่คุณเข้าใจว่าภาพหนวดดำไหม skill 1มึงก็ตาย 2มึงก็ตาย ตีธรรมดามึงก็ตาย ตียังไงมึงก็ตายอ่ะ แต่กับคิซารุคือแค่ skill 2โดดหัวเท่านั้น ยกเว้นคุณซับมากกว่า งั้นคุณ skill 1เข้าเนื้อได้เลย ที่เหลือมันแข่งที่ซับแล้วว่าใครซับเยอะกว่านะครับ โอเค สุดท้ายในส่วนของตัวละครอย่างชอปเปอร์ครับ ทำไมผมก็ไม่ให้ติด เพราะว่าโดนหนวดดำแป๊บเดียวตายห่าเลย ลองแล้วครับ ใช่ มันเตะหนวดดำตาย แต่ถ้าคุณเจอหนวดดำแบบส่วนใหญ่มันเจอ2ตัวไง แล้วแม่งหิน พอมันหินมันอยู่แต่ในหิน ผมจะโดดไปเตะ ผมเตะไม่ได้ เตะโดนหิน หินแตกปุ๊บแม่ง skill ใส่กูตายอีกแล้ว ตายง่ายมากสำหรับชอปเปอร์นะ เจอหนวดดำนะครับ ตายโคตรง่าย บอกเลยว่าง่ายจัดๆครับ โดนมากับตัวแล้ว ตายเป็นว่าเล่นน่ะเอาแบบนี้ดีกว่า ดังนั้นเท่ากับว่า patch เนี้ยตัวละครไหนก็ตามที่เป็นสีขาวผมไม่แนะนำให้หยิบเลย ดังนั้นจะเห็นว่าใน tier list ที่จัดเห็นไหมว่าสีขาวไม่มี เห็นไหมนี่คือไม่มีสักตัวนะครับ เพราะสีขาวแม่งไม่ไหวก็หนวดดำจริงๆ หนวดดำมันตีแรงเกินไปตอนที่มันชนะสีแล้วแม่งเสือกเบสดำ ขาวอ่ะโดนหนักมากตอนนี้นะเท่ากับว่าขาวไม่ควรหยิบเลย ตอนนี้ขาวไม่ต้องเล่นครับ สีที่คุณจะเล่นหลักๆตอนนี้คือสีดำกับ3สีเป็นหลักที่เหลือก็ตาม tier list ที่ผมจัดนี่แหละ ส่วนอันดับต่อไปเดี๋ยวเราน่าจะไปเห็นกันในอนาคตกันละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแบบไหน ซึ่งตัวหน้าคิดว่าสีน้ำเงินอย่างแน่นอน และนะคิดว่าไอคิซารุจากตอนนี้ที่มันสามารถรับมือกับแซเทิร์นได้ อนาคตจะไม่ได้แล้วนะ เพราะสายโล่ตัวที่มันกำลังจะมาเนี่ย คือมันจะรับมือกับคิซารุได้ ดังนั้นตัวที่กำลังจะหายไปก็คือนิกะกับคิซารุ นิกะเนี่ยหายละ ต่อไปคือคิซารุกำลังที่จะหายต่อ ที่เหลือเนี่ยต้องดูผลพวงว่ากราฟจะโดนด้วยไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายโล่เป็นยังไงยังตอบไม่ได้ แต่ถ้าสายโล่มาใหม่ ส่วนตัวยังไงก็ยังมองอยู่ดีว่าโอเคอาจจะชอปเปอร์กลับมาได้ ส่วนที่เหลือคูมะคิดว่าตบไม่แตก เพราะว่าหนวดดำยังตบไม่แตกเลย แต่ก็ไม่แน่ เพราะถ้าตัวสุดท้ายเนี่ยดันเป็น5ผู้เฒ่า หมายความว่าคูมะจะกลับมาเล่นได้ เคลียร์นะ ส่วนโรเจอร์อาจจะยังไม่นับเท่าไหร่ ส่วนเซตโตอาจจะอยู่ยาวได้เลย ถ้าใครมีเซตโตตอนนี้นะครับ คุณอยู่ยาวได้เลย เอาละแต่ที่เหลือคุณก็ต้องไปลุ้นว่าไอ้ตัวสุดท้ายอ่ะมันจะ meta กว่าเซตโตหรือไม่ แต่ส่วนตัวคิดว่าใช่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเซตโต้คุณเล่นได้อาจจะแค่ตอนนี้เท่านั้น จนกว่าตัวที่3จะมา แล้วอย่างคูซัน อันนี้คิดว่ารอดต่อ คูซันไม่มีอะไรรอดต่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของแซเทิร์นอันเนี้ยตอบไม่ได้ เพราะอยู่ที่ตัวสุดท้ายอ่ะเป็นใคร ถ้าตัวสุดท้าย5ผู้เฒ่าเหมือนกัน หมายความว่าตัว legend ที่กำลังจะมาจะตบ5ผู้เฒ่าทั้งหมดเลย โอเคนะ ที่เหลือก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าเป็นอะไรยังไงเนาะ ดังนั้นตอนนี้ผมตอบไม่ค่อยได้ว่าผมจะสุ่มแซเทิร์นไหม เพราะเพชรมีพอนะ หรือว่าผมจะไปสุ่มในตัวที่3 ตอนนี้ตอบอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นเลยครับ แค่รอดูว่าเป็นยังไงเทรดแบบไหนและตัวละครอะไร เพราะเดาไม่ได้เลย ส่วน tier list ในรอบนี้นะครับ หากใครมีอะไรแบบนู่นนี่นั่นเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะ ย้ำว่าคอมเมนต์กันดีๆนะ คือไม่ต้องด่ากันก็ได้ อันนี้คือเน้นแบบไต่ rank จริงๆอ่ะ แล้วแบบแบกทีมจริงๆอ่ะ ถ้าไม่โกหกกัน ดีที่สุดใน patch นี้ก็คือหนวดดำคู่แซเทิร์น นี่คือดีที่สุดแล้ว เท่าที่จะหาได้ในเกมณปัจจุบันนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องพูด ถ้าวงเล็บว่าตอนคุยต้อง sup เท่ากัน ของเท่ากัน คุณแพ้หนวดดำแน่นอน ยังไงมันก็คือตัว meta สำหรับตอนนี้ครับ ซึ่งเถียงไม่ได้ ซึ่งเรื่องนี้แม่งไม่ต่างกับตอนคิซารุเลย เหมือนกันเป๊ะเลย ตอนนั้นก็แค่คิซารุแต่มันต่างกันตรงที่ว่าสีแดงอ่ะ มันดันไม่มีวิ่งกับโล่เล่น แต่ตอนนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> อดีตไม่มีตอนนี้ก็ไม่มีแต่มันต่างกันไง ส่วนสีดำมันมีแค่นั้นเลย มันต่างกันแค่นี้ที่เหลือไม่มีแล้วครับ